วันนี้เราพาท่านมาเยี่ยมสวนฝรั่งไร้เม็ดนี่เขาบอกว่าอยู่แถวแถวถ้ำไทรทองนี่แหละแหมแต่ว่าไม่รู้พี่สมบัติกับพี่สง่าผมไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะต้องไปตามหากัน กับรายการเซียนเกษตรเราจะทำหน้าที่อย่างนี้ก็คือไปตามหาเซียนเกษตรที่เขาพยายามที่จะปรับปรุงบำรุงดินและทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆพืชที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยมันสามารถจะฟื้นกลับคืนมาจากสภาพที่มันทรุดโทรมไม่ว่าจะเกิดจากธาตุอาหารไม่เพียงพอเกิดจากสภาพดินที่แข็งจนเกินไปหรืออาจจะเกิดปัญหาเรื่องโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในแปลงปลูกเขาเนี่ยเขาทำอย่างไรเราจะไปค้นหาเขาไปติดตามดูซิว่าสิ่งที่เขาทำเวลานี้มันพลิกฟื้นกลับคืนมาได้แค่ไหนอย่างไรแต่วันนี้ครับเรื่องราวของเซียนเกษตรอยากจะหาตัวเกษตรกรหลายต่อหลายท่านในหลายพื้นที่หลากหลายพืชนะไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยยางปาล์มมันหรือจะเป็นพืชใดๆก็ตามที่ท่านปลูกอยู่รวมไปถึงถ้าจะเป็นพวกผักนะถ้าผักที่มันปลอดสารผักที่ท่านปลูกโดยอาจจะนำไปสู่เรื่องของคำว่าเกษตรอินทรีย์ได้นั่นเองนะครับติดต่อเราเข้ามาครับเราจะไปพูดคุยกับท่านท่านจะอยู่ที่ไหนอย่างไรรีบติดต่อกลับเข้ามาที่หมายเลข call center ของเราแต่วันนี้ครับขออนุญาตไปตามหาเซียนที่ปลูกฝรั่งไร้เม็ดกับผมก่อนดีกว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่สมบัติกับพี่สง่าผมนะครับแต่อย่าลืมนะท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงไปตามหากันดีกว่าครับไปครับ อยู่ไหนนะพี่สมบัติโอ้ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ เอ๊ะเขาบอกพี่สมบัติมาอยู่แถวนี้สวนฝรั่งไร้เม็ดเปิดจะเจอตรงไหนจะเก็บฝรั่งหมดสวนแล้วมั้งเนี่ยพี่สมบัติ
ครับผม
เอ้าเสียงอยู่แถวนี้เอ้าอยู่นี่เองเอ้า
ครับ
สวัสดีพี่สมบัติเอ้าพี่สง่าอยู่ด้วยสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
โอ้ยกำลังทำอะไรกันเนี่ย
กำลังใส่ปุ๋ยพรวนดินครับ
พรวนดินใส่ปุ๋ยฝรั่งค่ะฝรั่งไร้เม็ด
โอ้โห นี่ไปแอบขโมยฝรั่งมาแล้วเนี่ย
ครับ
สวยขนาดนี้เนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรเนี่ยพี่สมบัติ
มันไร้เมล็ดไหมครับผมก็บ่รู้จักว่าพัน
มันเป็นพันธุ์ไม่มีเมล็ดข้างใน
ครับ
โอ้กี่ปีแล้วครับเนี่ยต้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ประมาณ2-3 ปีเนาะ
คะ
2-3 ปี่แล้วมันให้ผลผลิตตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะ
ปีแรกเขาเริ่มปลูกเลยครับ
ปีแรก ก็เริ่มได้ลูกแล้ว
ค่ะ
เก็บขายได้แล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เมื่อก่อนนี้ถามจริงๆใช้ปุ๋ยอันนี้อยู่ไหมเนี่ย
แต่ก่อนใส่แต่ปุ๋ยเคมีไหมครับ
บ่ค่ะ
โอ้แล้วมันเป็นยังไงครับเป็นยังไงมั่ง
มันผลผลิตก็บ่ดีปานใดครับหน้าดินก็แข็ง
โอ้ โอ้ครับ
ว่ามัน
ดินมันบ่ร่วนซุยนะคะ
บ่มีบ่ค่อยมีรสชาตินะครับมันเป็น
โอ้ แล้วตั้งแต่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรมาเป็นไงครับ
ชาติก็จืด
ครับก็รู้สึกว่าดินมันก็ดีขึ้นครับจังซี่แล้วนี่ครับมันสิล้วนซุยดีครับบ่ต้องครับครับผม
เออ โอ้ยมันซุยขนาดนี้เลย โอ้โหสุดยอด
หน้าดินสิบ่แข็งนะครับ
ก็ดีขึ้นค่ะกรอบหวานกว่าเก่ามีรสชาติกรอบหวานค่ะ
ครับ มัน
กรอบหวานด้วย
ก็สิแตกยอดแตกกิ่งดีนะครับ
โอ้ยโอ้เนาะนี่สังเกตดูโอ้โหดูเขาแตกเยอะมากเลย
นี่ครับ ครับ ครับ
โอ้นี่มีแตกใหม่ๆเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่สมบัติโอ้โหพี่สง่า
ครับเนี่ยมันแตกซุ้มแตกไม่นี่ครับมันนี่
เที่ยวนี้รวยแน่นอน
<laughs>
<laughs> นะเป็นเศรษฐีฝรั่งไร้เม็ดนี่อยู่ประจำบ้านถ้ำไทรทองแล้วพี่สมบัติแล้วแถวนี้เขาปลูกกันเยอะไหมฝรั่งพันธุ์ไร้เม็ดเนี่ย
ครับ ครับ ก็มีอยู่ 2-3 สวนนี่แหละครับ 2-3 เจ้านี่แหละครับ
โอ้ 2-3 เจ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็แสดงว่า
ครับ
เริ่มเป็นที่นิยมแต่ถ้าเกิดปลูกแล้วมันได้ผลผลิตดีอีกหน่อยคนก็จะปลูกกันเยอะ
ครับ ครับ
แถวนี้ก็จะเป็นดงฝรั่งไร้เม็ดนะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วมันเริ่มยังไงเนี่ยพี่สมบัติเล่าให้ฟังได้ไหมพี่สง่าทำด้วยกันอยู่ใช่ไหม
ก็
ค่ะ
ครับ
มันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกก็
คือตอนแรกก็
รับซื้อพันธุ์เขามาให้เขามาส่งค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้พันธุ์จากไหนครับรู้ไหม
ครับ ครับจากบ้านโคกเชือนะครับของนายปุ่นนะครับ
โอ้แถวนี้เองแถวนู้นก็
ครับ
ค่ะ
ปลูกกัน
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วทำยังไงอีกเอามาได้แล้วเนี่ย
เอามาเขาก็มาเตรียมหลุมแหละครับเตรียม
โอ้
เตรียมหลุมบ่ได้รองบ่ได้หยังล่ะค่ะ
หลุมกันร่อง นั่นแหละครับไม่ได้ร่องหยังหรอกครับ
บ่ได้รองพื้น
มาลง
<laughs> ขุดหลุมแล้วก็ใส่
ครับ
ต้นฝรั่งเราก็ปลูกธรรมชาติแล้วก็ใส่เคมีน่ะค่ะ
โอ้แล้วแรกๆเป็นยังไงมันเป็นไงการเจริญเติบโตมัน
ก็เจริญเติบโตก็บ่ค่อยดีปานใดล่ะค่ะ
ครับโอ
พอมารู้จักปุ๋ยนี่ล่ะ
้ โอ้
ก็
มาเอาตัวนี้แหละใส่ครับมันก็เลย
โอ้
เริ่มติดแตกที่นี่แหละครับ
โอ้โหโน้ตแต่เห็นเขาเนาะ
เริ่มค่ะ
ครับ
โอ้ดูดิเขาแตกใหม่ออกมาเยอะเลย
แตก แขนงออก
อ๋อ นะ
ได้
แตกดีเยอะครับรู้สึกว่ามัน
โอ้โห
นั่นอยู่แล้วนา
โอ้เนาะ
ดินเขาก็มันก็ดีขึ้นนะครับมัน
เออ ครับ
ดีกว่าเก่าหลายดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
ครับ
ค่ะ
พอใจไหม
ก็พอใจนะครับ
พอใจอยู่เนาะ
คันมันดีเขาก็
<laughs>
มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเด้
เออเนาะ
ครับ
ตอนเมื่อก่อนที่จะเจอปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรนี่รู้สึกมันเป็นไง
ค่ะ
มันหมดกำลังใจ
ครับมันเล่นแต่ของสารเคมีแล้วมันก็บ่ดีนะมันเฮ็ดให้ดินเฮาบ่
ค่ะ บ่ดีกับตัวเจ้าของ
นี่แหละ
ดินหน้าดินก็แข็งแล้วค่ะ
ดินนาดินก็บ่ดีครับ
อืมแต่เราก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ใช้สารเคมีซะเลยเนาะใช้
ดิน
ครับ
มั่งแต่ว่าให้น้อยลง
ครับก็ลดลง
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ลด
อ๋อ
แล้วครับ
ลงหลายแล้วค่ะลด
ครับ
เออเนาะ
ลงกว่าแต่ก่อนเยอะ
เออ
ค่ะ
แล้วผลผลิตที่ออกมาเมื่อก่อนนี้กับเดี๋ยวนี้ต่างกันไหม
ก็ต่างอยู่ครับ
เออ
ครับ
รสชาติเมื่อกี้ที่พูดถึงรสชาติเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
ครับ มันอยากจืดๆออกจืดจักหน่อยนะครับเมื่อกี้
จืด
ครับ
แล้วลูก
แต่ว่า
สีผิวอะไรต่างๆเนี่ย
สีผิวก็เป็นกระตูดกระตีดครับมันเป็นจังไดล่ะเป็นผิวบ่เกลี้ยงนะครับ
อ๋อเป็นเหมือน
ครับเดี๋ยวนี้ก็
บ่สวยค่ะ
เป็นขี้กาก
ครับ
ค่ะ
อ๋อ เป็นกระตูดกระจีดเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวนี้ผมออกไปตลาดนี่ทางโทษนี่มัน
เออ
รู้สึกว่าลูกค้าผมสิเพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้
ครับ
มาถึงพอบอก สมบัติมาแล้วสง่ามาแล้วเนี่ยวิ่งมารุมกันเลย
ครับ มันมีเจ้าถ้าผมเนาะไปตีตลาดท่านโทษเจ้าแรกเลยนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ของบ่พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็พ่อใส่บ่พ่อจำได้เขาแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ย
ครับ ผู้เอาร้อยจังซี่ก็เอาเป็นร้อย200 300ไปนะครับ
นั่นนะ
ครับมัน
โอ้ย นี่แหละว่าที่เศรษฐี
ครับผม <laughs> แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว
นะ
ครับ
ของจริงมันต้องพิสูจน์ได้แบบนี้เนาะเห็นกับตา
ครับผม ครับ
ทำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงจริง
ค่ะ
ครับ
ๆถ้ามีคนเขาอยากจะถามว่าเอ๊ะแล้วอีตอนใช้ทำยังไงใส่ยังไงบอกเขาได้ไหมเล่าให้เขาฟังได้ไหม
ได้ครับได้
ถ้าเขาอยากจะแวะมาดูแปลงเนี่ยได้ไหม
ครับครับ
ไม่หวงนะ
มาหวงครับ
เมื่อก่อนคนบอกพอทำอะไรดีเขาหวงไม่ให้ดู
ครับ
กลัวคนเอาไปเลียนแบบ
ครับ
<laughs> แล้วเขาใส่ปุ๋ยช่วงไหนมั่งอีตอนใส่เขาทำยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับปุ๋ยนี่เราใส่ช่วงสิเร่งให้มันออกดอกออก
ออกผลผลิตนะคะ
นี่แหละครับ แล้ว
อ๋อช่วงที่เขามีดอกออกมา
ครับดวงมีดอกออกมาแล้วเราบำรุงต้นก่อนครับบำรุงต้นแล้วก็พอต้นมันออกดอกแล้วเราก็มาใส่อีกรอบสองครับ
ก็ใส่ โอ้ รอบหนึ่งห่างกันหลายวันไหม
ก็เบิ่งแต่อากาศครับแล้วแต่นั่นคันมันฝนมาอีหยังมาเราก็ได้15มื้อสิเราใส่เทื่อนึงก็ได้อยู่ครับ
โอ้ก็ไม่ห่างเท่าไหร่เนาะ
ครับนี่ตั้งต้นจังซี่ก็ ประมาณโลครับ
ต้นละ1 โล
ครับรอบทรงพุ่มนี่ครับ
อ๋อ แล้วตอนใส่นี่ทำยังไงครับทำยังไง
ครับเราก็พรวนดินไปแหละครับพรวนดินไปแล้วเราก็หว่านรอบๆตาม
อ๋อนี่ โอ้โห
ทรงพุ่มมันนี่แหละครับ
อ๋อรอบทรงพุ่มเขานี่เนาะ
ครับผม ครับแล้วก็ให้น้ำไปน้ำแน่
นะ
ช่วงหลังๆเราก็ห่างปุ๋ยได้ค่ะ
ครับกันช่วง ครับ
โอ
ประมาณ
คันลูก
้
เดือน
มันนั่นแล้วเราก็ห่างปุ๋ยออกจักหน่อยครับ
แล้วยิ่งเป็นปุ๋ยซีปลามังกรเขาบอกว่าเป็นปุ๋ยละลายช้า
ครับผม ครับ
ค่ะ
นะมันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชกิน
ครับผม
ก็ทิ้งช่วงห่างหน่อยก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วไอตอนที่ใส่แรกๆเลยเนี่ยผลที่มันออกมาเนี่ยเราสังเกตที่ชัดที่สุดเลยพี่หงาสังเกตตอนไหนที่มันชัดๆเลยที่มันออกมา การผลิ
ก็
แตกอะไรต่างๆของมันเป็นไง
แตกแขนงแตกนี่แหละค่ะแล้วมีช่อมีนี่ออก
มัน
โอ
แทงดอกออกมาพร้อมเล็กออกมา
้ แล้วเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเจออย่างนี้ไหม
มันบ่มีครับ
บ่ค่อยเป็นแบบนี้ล่ะค่ะคือว่ามันสิเป็นแคะแกนนะคะ
มันอัน
โอ้ยอดไม่สวยขนาดนี้เนาะ
มันบ่ แท่ง ค่ะ
ครับ
อ่ะ
บ่ค่อยมีดอกแต่ก่อน
แล้ว เนาะ ถ้ามีคนเขาสนใจอยากมาดูอยากมาศึกษาบ้างเนี่ยให้เขามาดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกที่ไหนนะ
ไส้ทองครับบ้านไส้ทองตำบลดงมูลครับ
บ้านไทรทอง ตำบลดงมูล
ครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์แต่แหมบางทีมันไกลเขาบอกแหมอยากจะมามันมาลำบาก
ครับผม ครับ
รายการเซียนเกษตรออกอากาศไปเนี่ยถ้าเกิดเขาโทรมาได้ไหม
ได้ครับได้
แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะครับทางรายการมีของที่ระลึกจะมอบให้กับผู้ร่วมรายการของเรานั่นก็คือลูกปลามังกรนี่ตัวเนี้ยปลามัน50โลเนาะอันนี้เขาเรียกว่าแม่ปลา
ครับ
<laughs> ตอนนี้บริษัททำลูกปลาออกมาเพื่อสำหรับพี่น้องที่อาจจะเอาไปใช้กับพืชไม้ดอกไม้ประดับกระถางน้อยๆหรือจะเป็นพวกไม้มงคลตามบ้านหรือเกษตรกรที่ยังไม่เชื่ออยากจะลองเอาไปใช้ดูก่อนก็เอาลูกปลาสัก5กิโลไปใส่ก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตมอบลูกปลา5กิโลเป็นกำลังใจให้กับพี่สมบัติกับพี่สง่าก่อนเนาะอ้าวเจ้าหน้าที่ขอลูกปลาหน่อยมาแวะ โอ้โหมาอย่างนี้เสียวนะเนี่ย จ้าเอ๋ นั่นแน่ใครเอ่ยอันแน่ แจงแหวงแน่ มีแลกฝรั่งอีกด้วย <laughs> ร้ายจริงๆเนาะอ้าวไม่เป็นไรวันนี้เรามอบปลาตัวเล็กให้นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ